พาเพื่อนๆมาชมไอเดียการติดตั้งขาตั้งโคมไฟสองทางโซลาร์เซลล์กันแบบง่ายๆและทนทานกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าแผงเดิมเราจะใช้เหล็กกล่องเป็นขาตั้ง แต่ถ้าเรานำเหล็กลงในดินเลย จะทำให้เหล็กขึ้นสนิมได้ค่ะ เราจึงใช้วิธีเทปูนรอบเสา และรัดเสาไว้กันโยกหรือเคลื่อนค่ะ แผงโคมไฟโซลาร์เซลล์นี้นะคะ เราใช้มาเกือบหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ชอบมาก เพราะให้แสงสว่างยันเช้าเลยค่ะ และเราก็อยากเพิ่มแสงสว่างให้กับบ้านสวนกลางทุ่งนาให้มากขึ้น เราก็มาทำขาตั้งแผงโคมไฟสองทางกันอีกแบบค่ะ แบบนี้จะให้ความคงทนและแข็งแรงได้มากกว่า สิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ อันดับแรกเลยเราจะใช้เสาเข็มหกเหลี่ยม ฝังลงดินอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตรค่ะ เทปูนรัดคอเสาไว้ป้องกันการโยกหรือเคลื่อนค่ะ ในช่วงของการเทปูนแนะนำให้วัดระดับเพื่อให้เสาอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ ส่วนแผงโคมไฟสองทางโซลาร์เซลล์แน่นอนเลยจากที่ใช้มาแล้วดีก็เลยซื้อซ้ำค่ะ โมดิของเขาดีจริงค่ะ โคมไฟที่เราเลือกใช้จะเป็นรุ่น เอ็ม ดี เอส แอล ที ยี่สิบเจ็ด สามสิบ วัตต์ค่ะ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ รุ่นนี้เขาอัปเกรดเป็นแผง Nomo Crystalline ค่ะ เป็น optical สว่างค้างนะคะ เป็นสวิตช์ control ระยะเวลาในการใช้งานนะคะ เอาแบบชาร์จเต็มไปเลย สิบสอง ชั่วโมงค่ะ นั่นหมายถึงให้แสงสว่างยันเช้าเลยค่ะ แถมโมดีนะคะ มีรับประกันถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวค่ะ เรื่องของราคาบอกเลยว่าเขาทำราคาคุ้มมากๆค่ะ สามร้อย กว่าบาท ได้แสงสว่างยาวนานเป็นปีเลยค่ะเรื่องการติดตั้งก็ง่ายนะคะ เพราะมีอุปกรณ์ในกล่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบ้านสวนของเราเลือกใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมในการยึดโคมไฟกับตัวเสาหกเหลี่ยมที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ และแสงไฟที่เราเลือกใช้ในบ้านสวนของเรา เราจะเลือกใช้เป็นแสงสีเหลือง จะทำให้บ้านสวนของเรารู้สึกอบอุ่นละมุนไปกับธรรมชาติกลางทุ่งนาค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจโคมไฟสองทางโซลาร์เซลล์เราแนบลิงก์ไว้ให้ตะกร้าด้านล่างแล้วนะคะ